ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียเปลี่ยนจากวันเสาร์เป็นวันอาทิตย์เวลาเดิม 4:30 ถึง 5:30 สตางค์ข่าวจริงประจำวันที่ 6 กรกฎาคมนี้นะครับมีคุณผู้ชมให้ตามข่าวเงินชาวนาไปตามมาให้แล้วก่อนที่จะเข้าข่าวนะครับฝากไว้หากใครเล่นไลน์แล้วอยากคุยกับสตางค์นะครับตอนนี้สตางค์มีไลน์แล้วนะคุณผู้ชมสามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับที่ สแกน QR code ก็ได้หรือว่าจะเพิ่มเป็น ID นะครับพิมพ์ @ ตามด้วยสตางค์มีเดียสามารถถามในคำถามที่คุณอยากรู้ในไลน์ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้เหมือนเดิมนะ หลายคนบอกว่าตามข่าวเงินชาวนาไปตามมาแล้วนะครับเป็นการแจกเงินช่วยเหลือชาวนาสูงสุด 20,000 บาทคือไร่ละ 1,000 เนี่ยตอนนี้ทางธอส.นะครับเขาบอกว่าก็มีการจ่ายให้นะครับจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 64-65 นะครับซึ่งเขาจะโอนทยอยจ่ายให้จนถึง 31 สิงหาคมนี้นะครับนั่นหมายความว่าเดือนนี้ก็ยังมีโอนจ่ายอยู่หากคุณผู้ชมท่านใดอยากรู้ว่าตัวเองจะได้รับเงินไหมนะครับสตางค์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วคุณผู้ชมคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับจากนั้นมันจะเข้าสู่หน้าจอนี้ให้คุณใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักแล้วกดค้นหาปุ่มสีฟ้าจากนั้นมันจะขึ้นเลยว่าคุณจะได้เงินโครงการอะไรบ้างเลขบัญชีธนาคารอะไรได้เงินวันที่โอนเนี่ยเข้าบัญชีวันไหนแล้วก็สาขาธนาคารธกส.ที่ไหนรวมถึงสถานะเป็นอย่างไรนะครับก็อย่าลืมไปเช็คได้ตอนนี้เนี่ยทางธกส.ยังโอนเงินไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดจะให้ตามข่าวเกี่ยวกับอาชีพไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าอาชีพอื่นก็ตามก็คอมเมนต์มาใต้ล่างเนาะเดี๋ยวไปตามให้นะครับอยากดูข่าวจริงเกี่ยวกับการเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียและใกล้ชิดมากกว่าเดิมนะครับด้วยการเพิ่มเพื่อนใน LINE นะครับเพิ่มด้วยการสแกน QR Code หรือว่าใส่ LINE แอดก็ได้นะครับ @satangmedia แล้วเจอกันใน LINE นะครับดูข่าวจริงติดตามช่องสตางค์มีเดียสตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆก็อย่าลืมโทรมาพูดคุยกันย้ำอีกครั้งทุกวันอาทิตย์ 4:30 ถึง 5:30 เฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้ครับ